สามสัญญาณที่จะรู้ว่าอัลลอฮ์รักคุณมากๆเลย ไม่กี่คนในที่นี้ครับที่คนอยากจะรู้ว่า จะรู้ได้ยังไงว่าอัลลอฮ์รักคุณครับ ดังนั้นดูคลิปนี้ให้จบนะอันแรกเลย อัลลอฮ์จะส่งสัญญาณบางอย่าง ผ่านบททดสอบเข้ามาในชีวิตของคุณครับ เรื่องนี้สำคัญมาก คนส่วนใหญ่เวลาเจอบททดสอบพวกเขามักจะให้ความหมายสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีว่าโอ้เรียบร้อยแล้วอย่างงูแล้วเอาละอย่างงูพวกเขาจะ พวกเขาจะมี missing กับตัวเองพวกเขาจะมีปัญหากับมุมมอง mindset ของตัวเองเกี่ยวกับเผชิญกับสิ่งนั้น ที่สอง พระองค์จะส่งสัญญาณบางอย่าง ผ่านเหตุการณ์บางอย่างเช่น หนังสือบางเล่ม ใครบางคน เหตุการณ์บางเหตุการณ์สถานที่บางสถานที่หรือเหตุการณ์ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณเกิดขึ้นกับอีกฝ่าย อืม หรือ ข้อมูลบางอย่างคุณเล่น Facebook อยู่ดีๆนะครับแล้วมันก็ขึ้นวิดีโอคลิปดีๆโดยเฉพาะคลิปนี้ หรือคุณถ่าย TikTok อยู่ดีๆคุณก็เห็นคลิปของผม นั่นแหละครับอาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างที่อัลลอฮ์กำลังจะส่งคำตอบบางอย่างดังนั้นหลายๆครั้งที่คุณกำลังหาคำตอบบางอย่างคุณกำลังอยากจะรู้อะไรบางอย่างคุณกำลังอยากจะปลดล็อกอะไรบางอย่าง พอคุณมาเจอคลิปผมคุณก็ ฉันกำลังอยากรู้เรื่องนี้อยู่พอดีเลยนั่นแหละครับคือวิธีที่อัลลอฮ์ส่งสัญญาว่าอัลลอฮ์รักคุณ อันสุดท้ายครับ คุณจะคิดอะไรทำอะไร action อะไรจะไปไหน ทุกอย่างชีวิตของคุณคุณเชื่อมโยงกับพระเจ้าหมดเลย ถ้าเกิดว่าคุณจะเดินทางเอ๊ะเดี๋ยวฉันจะละหมาดยังไง เวลาคุณ จะทำอะไรก็คุณคำนึงถึงพระองค์อยู่ตลอดเวลา คุณสามารถที่จะควบคุมตัวเองเวลาคุณสอนเวลาคุณพูดหรือเวลาคุณมีบทสนทนาใครคุณมักจะนึกถึงพระคัมภีร์เสมอ นั่นคือเหตุผลที่ลูกศิษย์ของผมหลายๆคนพวกเขารักผมมาก พวกเขามา consult กับผมพวกเขามาเรียนกับผมต่อให้ต้องจ่ายแค่ไหนพวกเขาเอาตัวเองมาเจอผมเพราะสิ่งที่ผมสอนมันคือสิ่งที่อยู่ในหลักการมันคือสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานผมไม่ลืมพระเจ้าพระเจ้าก็เลยให้ผู้คนไม่ลืมผม ดังนั้นนี่คือสามสัญญาที่คุณจำเป็นต้องไปประยุกต์ใช้ชีวิตจริงให้ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์คลิปนี้ครับส่งต่อกับใครหลายๆคนให้เข้ามาดูคลิปนี้เพื่อที่ชีวิตของพวกเขาจะได้อัปเกรดและจะได้รู้เท่าทันเหตุการณ์ของชีวิต และชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมเลยและสำหรับใครก็ตามนะครับที่คุณอยากจะพัฒนาตัวเองผมมีโปรแกรมสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทุกสัปดาห์ผ่านไปแล้วแปดรุ่นจะเข้าสู่รุ่นที่เก้า งั้นใครก็ตามที่ดูคลิปนี้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ในวิดีโอนี้ให้คุณกดลิงก์เพื่อลงทะเบียนเข้ามาตอนนี้มีคนลงทะเบียนหลักพันคนทีมงาน เราจะโทรไปหลังจากที่คุณลงทะเบียนเข้ามาเพื่อเชิญคุณเข้ามาเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆและสำหรับใครที่ดูทาง TikTok นะครับสามารถไปหน้าโปรไฟล์ของผมก็ได้แล้วก็จะมีลิงก์อยู่กดลิงก์ลงทะเบียนเข้ามาเพื่อรับสิทธิ์เข้าเรียนฟรีกับผมเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปผ่าน Zoom ซึ่งเนื้อหาเข้มข้นมากๆโลกอาคิเราะห์การเงินเหมาะสำหรับใครที่จะพัฒนาตัวเองอยากจะมีรายได้ เจ้าของกิจการข้าราชการหรือคุณมีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วคุณสามารถเอาความรู้ของผมไปประยุกต์ใช้ได้เลยและสำหรับใครที่อยากจะปลดล็อกหนี้สินก็เช่นเดียวกันผมได้สอนวิธีปลดหนี้สินแบบนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นกดลิงก์เข้าไว้ครับเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปและนี่นะครับคือโอกาสที่ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ
اللهم إني أسألك الهدى.